เข้ามาใหม่แล้วค่ะนะคะ กับเจ้า Honda Accord นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ไฮบริดนะคะ ออกห้างป้ายแดงมีค่าตัวถึง 1,849,000 บาท วันนี้ซื้อกับน้องเก๋นะคะ ประหยัดไปกว่าล้านสองนะคะ เพราะน้องเก๋ขายเพียง 619,000 บาทเท่านั้นนะ รถเพิ่งเข้ารถใช้งานมือเดียวอุปกรณ์ครบคัน รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ที่สำคัญนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองของรถคันนี้นะคะ เกือบ 24 โลต่อลิตรเลย ถ้าพี่ๆ คนไหนสนใจนะคะ คือสภาพรถเข้าใหม่ของ Accord นะคะ หรือว่าหา Accord Hybrid นะคะ ผ่อนน้อยๆนะคะ ผ่อนเพียงหมื่นต้นๆนะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะ เข้ามาหาเก๋ได้เลยที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 062-875-6831 นะ เดี๋ยวน้องเก๋จะพาไปชมนะ สภาพรถเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาดูโฉมหน้านะคะของเจ้า Honda Accord Hybrid นะคะ น่าใช้งานมาก ๆ อันนี้เป็น Generation ที่ 9 นะคะ รถสวยนะคะ อันนี้คือสภาพขึ้นมา ส่วนสีที่แตกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะคะ มาพร้อมล้อแม็ก two-tone นะคะ สัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันกุญแจเป็นแบบที่จับเป็นโครเมียมนะคะ เปิดด้วย smart keyless นะคะ มาดูภายในนะคะของเจ้า Honda Accord คันนี้นะคะ ว้าวนะคะ ใหม่มากๆนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะมีหน้าจอมาให้ หลังคาไม่มีรอยเจิมรอยยันใดๆทั้งสิ้นนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบ cruise control นะคะ สวยงามนะจ๊ะ มี memory มาให้นี่สองตำแหน่ง ประหยัดน้ำมันมากนะคะ เกือบ 24 โลต่อลิตรเลยนะคะ ด้านหลังนะคะยังหุ้มด้วย ถุงอยู่เลยนะคะ มีแอร์หลังมาให้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ ให้ดูกันรอบๆคันนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ พี่ๆสามารถเข้ามาได้ที่วิสารออโต้ค่ะ สาขากาญจนาภิเษกนะคะ พี่จ๋าโทรมาที่เบอร์ 062-875-6831 นะคะ นี่จ้า ให้ดูหลังคากันนะคะ แล้วก็ให้ดูภายใน นี่เลยจ้านะคะ ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ รถสวยแบบนี้นะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 062-875-6831 ติดต่อน้องเก๋ได้เลยนะคะ